พริกกากหมูนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับ ส่วนประกอบจะประกอบไปด้วย
The farmer in the dell, the farmer in the dell.
นี้น้ำพริกกากหมู เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน การใส่จานกันนะครับ
Hi ho the dairy-o, the farmer.
คร่าวกันนะครับ
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Tip นะครับ วันนี้ช่อง Family Tip ขอเสนอเมนูอาหารนะครับ วันนี้เราเสนอเมนูอะไรครับ
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับ ส่วนประกอบจะประกอบไปด้วย มันหมูนะครับ
ซอยเป็นเล็กๆแล้ว
ที่เป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม
หอมซอย
หอมซอย
กระเทียมตำกับรากผักชี
กระเทียมตำกับรากผักชีนะครับ
ก็ใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอยนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า และนี่
พริก
พริกครับผม
พริกเอาไปทอด
พริกทอดนะครับผม พริกแห้งเอาไปทอดแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะครับ
ใส่น้ำมันไปด้วย
ครับผมใส่น้ำมันด้วยนะครับ เพิ่มความหอม อ่าเรามาลองทำกันเลยนะครับ ตอนนี้เราจะขออนุญาตเจียวมันหมูก่อนนะครับ ตั้งไฟกลางๆเหมือนเดิมบ้าน Family Tip ก็กลางๆเหมือนเดิม กลางทุกครั้ง อ่า เราใส่มันหมูเข้าไปแล้วนะครับ เราจะค่อยๆเจียวน้ำมันหมู ส่วนใครอยากดูวิธีการเจียวน้ำมันหมู ดูได้ตามลิงก์ด้านบนเลยนะครับ จบไปเรื่อยๆ ตัวนี้จะหั่นน้ำมันหมูเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ต่างจากที่ทำเจียวนะครับผม เรามาฟังเสียงน้ำมันแตกแตกมันกันนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงน้ำมันแตก ตอนนี้น้ำมันแตกฟองเลยนะครับ โอ้น้ำมันกระเด็นใส่เลยตอนนี้ ตัว ตอนนี้ หมูก็ถูกน้ำมันหมูก็ถูกเจียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ รูปร่างของเจียว เดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะคะเจียวหอมก่อนนะครับ หน่อยน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ เราใส่หอมเจียวเข้าไป หอมลงไปเจียวนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมของตัวน้ำพริกกากหมู โรยเกลือฮิมาลายัน บ้านเราจะใช้เกลือฮิมาลายันซะส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นเกลือฮิมาลายันคือเกลือที่มาจากเทือกเขา ฮิมาลายันที่มีความเค็ม
อันนี้เปิดไฟ
เปิดไฟกลาง ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวหอมไหม้แล้วจะไม่อร่อย เราต้องชอบน้ำ ชอบหอมที่เป็นแบบหอม
เราทอดหอมเจียวหอมไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาไอ้กระเทียมกลับเข้าไป
พอเดี๋ยวทอดหอมไปสักพักเราจะเอา กระเทียม กับ ใบมะกรูดลงนะครับ ลงไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาทำครื้นเครงไปด้วยกับดนตรีไพเราะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ กลิ่นหอมของหอมเจียวเริ่มมาแล้วนะครับ ภาพมันจะสั่นไปหน่อยนะครับเรามากลับสู่โหมดปกตินะครับ ไม่เล่นอะไรมากมายเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อและรำคาญนะครับแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆ หลายคนอยากรู้ว่าทำไมถึงยังทำคลิปอยู่สนุกครับบอกเลยว่าสนุก แล้วก็อยากไม่มีอะไรทำเลยครับเครียดจากยุคโควิดอะไรก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับ ได้ความรู้บ้างบางคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างเราก็ไม่ว่ากันครับ แต่เราอยากนำเสนอความเป็นเราและอยากให้ทุกคนลองทำอย่าได้กลัวที่จะลองทำครับทุกอย่างไม่ยากเกินฝีมือเราทำครับอยากให้ลองทำ นี่มาดูกากหมูที่ทำนี่เดี๋ยวต่อไปจะใส่เครื่องเคียงตัวนี้นะครับกระเทียมสับ กับ กับหอมกับใบมะกรูดซอยนะครับขอโทษครับผมเป็นพวกที่ไม่ค่อยรู้เรื่องสมุนไพรไทยเท่าไหร่ คือพูดง่ายๆคือเป็นพวกนิยมทานแหละครับเอาตรงๆเลย เราใช้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อเจียวไม่ให้มันไหม้นะครับ อ่าเรามาฟังเสียงหอมกันนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันไหมครับ มันจะยิ่งติด คือเสียงหอมกำลังสุกครับ เป็นพ่อบ้านยุคโควิดเป็นแม่บ้านยุคโควิดก็ต้องลงมือทำนะครับ หอมเริ่มจะได้ที่นะครับเราก็จะมาใส่กระเทียมตำกันนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นนะครับผม หั่นใบกระตุใบมะกรูดซอยครับขอโทษทีครับ เล่นมากไปเดี๋ยวท่านผู้ชมรำคาญนะครับตอนนี้เป็นคลิปทำอาหาร แต่ก็ทำแบบไม่ซีเรียสนะครับ ตามสไตล์บ้าน Family Tip คืออะไรนะครับ
มีอะไรก็ใส่
มีอะไรก็ใส่ใช่ขอให้กินได้ทานได้ครับ อยู่กันง่ายๆยุคโควิดอย่างนี้ทุกคนลำบากเราก็ลำบากเหมือนกันครับทุกคนสู้ๆต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ หอมกระเทียมสับ แล้วก็มะกรูดซอยเริ่มจะหอมได้ที่ แล้วนะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นเอาลองฟังเสียงก่อนนะครับเผื่อไม่ได้กลิ่น อันนี้คือเสียงผมทำเองนะครับ เพื่ออยากให้รู้ว่า มันหอมอร่อยแค่ไหน กล้องอาจจะไม่ชัดแต่อยากให้เห็นของจริงว่า อืม ตอนนี้กำลังเหลืองได้ที่นะครับ กว่าจะเป็นอาหารแต่ละจาน มีวิธีค่อนข้างยุ่งยาก เพราะว่ามันมีความอร่อยนะครับ เราจะตักกระเทียมขึ้นมาก่อนนะครับ เรามีเสียงประกอบนะครับ เราค่อยๆเทไป เปิดไฟเบาๆ ของที่เราผัดไปเมื่อกี้นะครับ นี่ นี่เราได้น้ำมันกลับมา พักน้ำมันไว้ก่อนไล่ความร้อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ถ้ามีความร้อนอยู่ เราต้องการความหอมนะครับเราไม่ต้องการความขมนะครับอาหารทำยาก แต่ไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะลงมือทำครับ ปรัชญาครับ ปัดจนเป็นโรคแล้วครับเพราะปัดเผาครับ อ่าเราก็น้ำมันจากที่เหลือเมื่อกี้ มา นิดนึงแล้วก็มาใส่ตัว แคปเอ่อตัวมันหมูนะครับที่เราคั่วไว้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลย ง่ายๆของง่ายๆวิธีทำอาจดูยุ่งยากแต่ความอร่อย คือน้ำลายเลยครับ ใช่ไหมโดนัลด์ดัก โดนัลด์ดักมาอีกแล้วครับหลังจากหายไปนานเขากลับมาอีกแล้วอ่าแล้วก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเผ็ดไหมครับ ปรุงรสหน่อย นี่คือน้ำพริกกากหมูเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง กินกับข้าวร้อนๆอร่อยอร่อย ไม่ใช่โฆษณาขายนะครับแต่อยากให้ทุกคนลอง ของใส่ซอสฝาเขียวนะครับหนึ่งช้อน ตัวนี้เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ และไม่ได้ใส่ตัวสารปรุงรสอะไรผงปรุงรสพวกรสดีอะไรเราก็ไม่ได้ใส่นะครับ ทำง่ายๆเลยตามแบบฉบับโบราณที่ไม่มีปรุงรสนะครับ โบราณก็คือโบราณในความหมายผมคือบ้านๆแหละครับใส่น้ำตาลลงไป นี่ ชอบหวานมากใส่มากชอบหวานน้อยใส่น้อยมีอะไรก็ใส่ลงไป อันนี้เป็นแค่เสียงพากย์สนุกๆนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆเครียดเวลาดูการทำอาหารแบบของพวกเราที่เมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้พูดอะไรมีหน้าที่ทำก็ทำกันอย่างเดียว ตอนนี้อยากมาเพิ่มสีสันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่อยากให้เพื่อนๆเห็นของจริงนะครับสีอย่างสวยเลยครับในนี้อาจจะดูสีไม่สดเท่าไหร่ น้ำพริกกากหมู หอมมากเลยครับอยากให้เพื่อนได้กินอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงการผัดใกล้ๆนะครับ ได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับว่ากรอบแค่ไหนมันแค่ไหนอร่อยแค่ไหนตอนนี้เริ่มฉุนแล้วนะครับ ชิมแล้วรสชาติเป็นไงครับ ร้อนครับร้อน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 ครับร้อนร้อนร้อน หวานเข้มครับเผ็ดนำมาเลยครับ นำมากเลยครับ
เผ็ดเลยเหรอ
พริกล้วนๆเลยครับ ที่เข้ามาในเมื่อกี้เกิดการเผ็ดมากเราเติมน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับแล้วก็เติมน้ำปลาเข้าไป รสเผ็ดเราใส่พริกเยอะไปครับ ฉุนเลยครับ น้ำพริกกากหมู แบบบ้านๆแบบโบราณที่เราชอบเรียกว่าโบราณคือแบบบ้านๆนะครับ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน มันก็สุกได้ที่แล้ว น้ำตาลกับปลาก็ใส่ลงไป มันก็จะเสร็จเป็นน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกนี้น้ำพริกกากหมูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอน จัดใส่จานกันนะครับอันนี้จัดคร่าวๆก่อนนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ